สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ก็ รถแบ็คโฮหลานลุงสีก็มาแล้วนะครับ ก็มา บ่อ นะครับ เนื่องจาก เราไม่มีน้ำใช้นะฮะ ช่วง หน้าแล้งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ขับรถเข้ามานะครับ
เข้ามาแล้วนะ นะเห็นแล้วล่ะลูกก็ได้ เนาะ มามาเถอะมาเถอะ เวลา ปวด ปวดมัน ในสถานการณ์แล้วแบบไทยเพิ่ง จ้ะ
ตอนนี้ก็เก้าโมงนะครับ
อ้อมไป เข้ามาไปแล้ว ว่า เออ แอบถ่ายไปแล้วนะ เอาสามเมตรนะ ของเขาเสือกว่าแล้วหาทางเขาเขาไปเอาสามเมตร กว่า เรื่องเรื่อง ว่านะ โมเดลบาย ตรวจทางการการอยู่ แต่ไม่เขา เขามีแล้ว อยู่ยากแล้ว ยาก ทางเลี้ยวทางใหญ่นี่ก็ที่มันกว้างไถโค้งได้ไถไปตาม ใส่ซะแล้วใส่ยามผมมีน้ำเลย ก้าทุกอย่างทุกอย่างนี่ก็
นี่น้อยมัน มาคนเดียวมาเองนะ
เออเสียเลย ทำอะไรได้
ไอ้ลูกน้องมาเป็นเดียวเนี้ยนี่ ประมาณเราจะเนี่ย
มันก็เห็นของเฮาแน่นะ ลาย ทุกวัน ทุกอย่างทุกอย่างเราที่อยู่เข้าที่เดียว เข้าที่อึดกับเป็นอึดเอาเข้าไปแล้ว จับรุดบริไปโผล่เนี้ยง่ายเลย
เขานำอะไรมานะครับ
ไม่พวก แน่ ไปก็ไปได้ไป แต่เออไป แน่ไปแบบ
นี่ก็ รถ แบ็คโฮหนุ่มเมืองเต่านะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ใน ในสกลนครนะครับ ผมก็จะไปดูนะฮะว่าจะขุดตรงไหน อย่างไรนะครับ ลุงสีก็ จะนำไม้นะฮะไปปักไว้นะครับ ว่าจะเอาบ่อขนาดไหนนะฮะความกว้าง ประมาณนี้ประมาณนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่า ลุงสีจะเอาความกว้างเท่าไหร่ ก็จะจอยก็ได้ ฟางไป ก็หนึ่งคันรถนะฮะใน รถเข็นด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็ลุงพลนะครับ มาเอาข้าวมากันนะฮะ ฟางนะครับ ก็ หมดแล้วนะฮะเนื่องจากว่า แรงนะฮะหน้าแล้งนะครับ ก็ไม่มี ไม่มีหญ้าให้วัวทานวัวกินนะครับ ลุงสีน่าจะขุดบ่อ ตรงนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะหนุ่มเมืองเต่านะครับ รถก็ไม่เล็กนะครับ ใหญ่มากนะฮะ ลุงสีก็ปักไปแล้วหนึ่ง บ่อใหญ่ อาจจะประมาณนี้ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ